การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนผมติดอยู่ในอนาคตปี 2027 สำหรับเรื่องนี้นะคะ พี่ได้แนวคิดมาจากผู้ใช้ TikTok คนหนึ่งนะคะ ที่ได้ลงคลิปทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการติดอยู่ในอนาคตปี 2027 ซึ่งเรื่องนี้มีคนให้ความสนใจเยอะมาก และพี่เองก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ก็ขอส่งมอบให้กับทุกคนที่เคยขอแนวโลกอนาคตมาด้วยนะคะ โปรดใช้จักรยานในการรับชมค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อว่าแดเนียล ค่ำวันนั้นผมจำได้ดีว่าผมขับรถเล่นอยู่ในเมืองซากุระอย่างไร้จุดหมาย ถ้าคุณกำลังคิดว่าผมอกหัก เปล่าเลยครับ ผมโดนหวยรับประทานเท่านั้นเอง เฮ้ย เซ็งจัดประหลัดบอก เปิดเพลงร็อกๆมันๆหน่อยก็แล้วกัน ในระหว่างนั้นผมรู้สึกแปลกๆกับบรรยากาศรอบข้างเป็นอย่างมาก เอ๊ะแล้วนี่ผมจะขับรถวนไปวนมาทำไมเนี่ย ผมตัดสินใจจอดรถแล้วเดินลงมาดูบรรยากาศในเมือง ให้ตายเถอะหายไปไหนกันหมดวะเนี่ย มันเกิดอาเพศอะไรกันขึ้นวะเนี่ย เมื่อกี้ยังมีคนเดินกันอยู่ดีๆ นี่หายกันไปหมด หรือว่าเขาจะถูกหวยรับประทานเหมือนเรา และแน่นอนว่าผมได้ออกไปสำรวจในเมือง อุปกรณ์ต่างๆ ก็ยังคงทำงานกันตามปกติ บ้าไปแล้ว เวลาในคอมพิวเตอร์เป็นวันที่ 30 กุมภาพันธ์ ปี 2027 ในโทรศัพท์มือถือฉันก็ด้วย มันมีซะที่ไหนล่ะไอ้วันที่นี้น่ะ หรือว่าเรากำลังฝันอยู่ ต้องขอความช่วยเหลือ มันต้องมีใครสักคนอยู่ในเมืองนี้สิ ให้ตายเถอะ นี่มันเป็นเมืองที่ฉันอยู่ในเวลาอนาคตจริงๆนะหรอ ไม่ไหวเลย ที่สวนสนุกก็ไม่มีมนุษย์ มีเพียงแค่หุ่นยนต์เท่านั้น
ยินดีต้อนรับครับนายท่าน
เฮ้ นี่ มีใครอยู่บ้างไหมเนี่ย เอาไงดีวะ มือถือก็ไม่มีสัญญาณ ใช่แล้วครับ มันไม่มีสัญญาณ ราวกับมันไม่ได้ใช้คลื่นความถี่นี้อีกต่อไป สถานีตำรวจ ใช่ โธ่ไม่มีใครอีกแล้ว ผมจึงตัดสินใจอีกครั้งที่จะปั่นจักรยานออกไปเพื่อออกตามหาใครสักคน อ้าวพี่ชายที่เป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถก็ไม่อยู่ เฮ้ยนั่นไงเจอคนแล้ว คุณครับเดี๋ยวก่อนสิ เฮ้ยคุณช่วยบอกผมทีที่นี่มันที่ไหนกันแน่ เฮ้ยปั่นไม่รอเราเลยสงสัยจะรีบไปหาพ่อแน่ๆเฮ้ยฉันตาฝาดหรือเปล่าน่ะเห็นจักรยานเหมือนไม่มีคนปั่นแล้วก็วิ่งเอง เธอก็ยังปั่นอยู่นี่นาสงสัยจะตาฝาดจริงๆแล้วหายไปไหนวะเนี่ย อ๋อตรงนั้นเองผู้หญิงอะไรวะไวแท้ๆคุณครับรอด้วยผมแค่ต้องการความช่วยเหลือ เฮ้ยเอาแล้ว โธ่อ้ายบ่อยากจะเชื่อสายตาจริงๆ อาจารย์คงต้องมาแล้วละแบบนี้น่ะ ไปดีกว่าไม่อยู่ให้หลอกแล้ว ตามหาคนดันเจอผีหวังว่าที่นี่คงจะไม่มีอีกนะ ไม่มีใครอยู่เลยทุกอย่างก็ฟรีเอาละวะคืนนี้พักที่นี่ก็แล้วกัน แล้วจะกลับบ้านยังไงละวะเนี่ยโอ้ยใครช่วยบอกฉันที ลองเข้าไปดูในโรงพยาบาลดูสิ ไม่มี ไม่มีเลย แล้วนี่พวกเขาหายไปไหนกันหมดละเนี่ย ถ้าฝันก็ตื่นสักทีสิวะ โอ้ยเจ็บจริงนี่หว่า นั่งดื่มกาแฟหน่อยก็แล้วกันเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว เป็นไปได้ไหมว่าเขาอพยพหนีอะไรบางอย่างออกไปน่ะ อ้าวอยู่ๆก็มีหมอกลงซะอย่างนั้น เฮ้ยอย่าเพิ่งเชื่อหรือว่ามันอาจจะเป็นฝุ่น PM 2.5 ฮะเฮ้ยนั่น ไอ้แดเนียลเอ้ยในที่สุดก็รู้แล้วว่าผู้คนในเมืองนี้หายไปไหน ดูสินั่นน่ะเต้าแต่ละตัวหน้าตาน่ารักมุ้งมิ้งกันทั้งนั้น แม่เจ้ามาทางนี้แล้วเว้ยท่าทางคงไม่ได้เข้ามากินกาแฟในคาเฟ่แน่ๆ โอเคครับจะมาทางนี้ใช่ไหมผมน่ะจะได้ไปทางโน้น ใครจะไปอยู่รอให้พ่อมาตัดริบบิ้น ไม่ต้องตามมาจ้ะเต้า เราน่ะไม่ใช่คู่กันหรอก โอ้โห ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ ท่าเรือ ฉันต้องไปที่ท่าเรือ
หยุดนะเว้ยพวกแก คุณลงเรือไป เดี๋ยวผมจะจัดการเอง
เอ๊ะ คุณนี่ หน้าตาเหมือนอาจารย์ปราบผีแถวบ้านผมเลย
ปราบผงปราบผีอะไร ผมเป็นตำรวจการเวลา เร็วเข้า
พอผมลงเรือแล้ว ผมจะกลับไปยุคผมได้ใช่ไหม
ก็ถ้าคุณไม่ได้อยู่ที่นี่ มานานเกิน5 ชั่วโมง ก็น่าจะไม่มีปัญหา
อะไรนะครับ
รีบไป ไม่มีเวลาแล้ว ผมจะยิงสกัดเอาไว้เอง
นี่ถ้าฉันกลับบ้านไปแล้วไปเล่าให้คนที่บ้านฟังนะ เขาต้องหาว่าฉันเมายากันยุงแน่ๆเลยอะ อ้าว แล้วนี่มันอภินิหารอะไรอีกแล้ววะเนี่ย ไม่ไหว ถ้าเรือยังโคลงไปมาแบบนี้ ฉันตกไปแน่ๆ รู้สึกเหมือนกำลังจะถูกอะไรบางอย่างดูดเข้าไปเลย ไม่นะ <coughs> กลับมาที่บ้านแล้วใช่ไหมเนี่ย ขอร้องล่ะ ขอให้ใช่ ทีเถอะ
ขออภัยครับ คุณแดเนียล โลกที่คุณได้ไปมานั้น เป็นโลกทิพย์จำลองของด็อกเตอร์ไดมอนด์ เนื่องจากคุณติดอยู่ในโลกนั้นนานเกิน 5 ชั่วโมง และด้วยระยะเวลาที่ไม่เท่ากัน ยุคของคุณได้ก้าวผ่านกลายเป็นยุคอนาคต โลก AI ไปแล้วครับ
อะไรนะไม่จริง เอาละค่ะ เป็นยังไงบ้าง เราก็มาแหวกแนวกันบ้างนะคะ ถ้าดูแล้วชอบแล้วก็อย่าลืม support หมู่บ้าน Lovely Sakura ของเรา ด้วยการกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องให้กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ